สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำของเล่นยุค เก้าสิบ นะครับผมเป็นใบพัด Helicopter แบบนี้เลย เมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็เล่นไปให้ดูแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมอุปกรณ์ในการทำนะครับผมมีดังนี้เลยนะครับผมก็จะมีฝาน้ำอัดลมสองฝานะครับผมสีเดียวกันนะครับผมจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผมแล้วก็ไม้ไอติมนะครับผมไม้ไอติมจะเป็นสีเดียวกับฝาน้ำอัดลมนะครับแล้วก็มีไม้ลูกชิ้นนะครับผมมีไม้ลูกชิ้นสองอันมีคัตเตอร์มีกรรไกรแล้วก็มีเชือกนะครับผมมีเทปใสนะครับผมอุปกรณ์หาได้ง่าย ๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราเอาฝาน้ำอัดลมมาก่อนนะครับผมเป็นฝาน้ำอัดลมสองอันนะครับผมสีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนะครับผมได้หมดเลยสีขาวก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเอาคัตเตอร์นะครับเจาะรูตรงกลางนะครับผมให้ตรงกลางเดะเลยนะครับผมให้เราเล็งก่อนนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับผมปึ๊บ โอเคตรงกลางแล้วจากนั้นนะครับผมให้เราเอาคัตเตอร์นะครับผมเจาะเข้าไปแล้วก็หมุนในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมให้เราเจาะรูตรงกลางนะครับผมให้ใหญ่พอดีนะครับให้ไม้ลูกชิ้นนะครับผมให้ไม้ลูกชิ้นเข้าได้นะครับผมแล้วก็หลวมๆนะครับให้ไม้ลูกชิ้นเข้าได้พอหลวมๆนะครับผมอันนี้มันยังแน่นอยู่นะครับเราต้องเปิดรูอีกนะครับผมให้เราเอาไม้ลูกชิ้นนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วก็ขยายรูแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับผม จากนั้นเราก็เอาคัตเตอร์เจาะอีกนิดนึงนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปอีกปึ๊บ โอเคแล้วก็เอาไม้ลูกชิ้นนะครับผมคว้านคว้านในลักษณะนี้นะครับหมุนหมุนในลักษณะนี้นะครับผมรูมันก็จะขยายขึ้นนะครับผม มันจะใหญ่ขึ้นนะปึ๊บนี่เห็นไหมมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับผมนี่ โอเค นี่ให้ให้พอหลวมๆนะครับผมนี่อันนี้มันยังแน่นอยู่นิดนึงนะครับผมถ้ามันยังแน่นอยู่เราก็คว้านไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันรูใหญ่นะครับ หรือว่าใครมีที่เจาะอะไรที่ดีกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับผมสามารถใช้ได้นะ ปึ๊บนี่พอหลวมๆนะครับผม ถ้ามันยังไม่หลวมเราก็เปิดรูอีกนิดหน่อยนะครับเอาคัตเตอร์มาเจาะรูนะครับเปิดรูหน่อยปึ๊บ ปึ๊บโอเค ลองใส่ใหม่ครับปึ๊บ ฝาน ฝานอีกหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บโอเคนี่นะครับผมหลวมแล้วนะครับผมนี่ให้เราเจาะรูในลักษณะนี้เลยนะครับผมให้ไม้ลูกชิ้นเข้าได้นะครับผมพอดีนะครับผมหลวมๆแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมสองอันนะครับผมให้เราเจาะเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคทำการเจาะได้เลยโอเคครับผมนี่ให้เราเจาะในลักษณะนี้นะครับผมเจาะให้อยู่ตรงกลางเหมือนเหมือนกันนะครับผมพยายามเจาะให้อยู่ตรงกลางนะครับเวลาเราประกบกันนะครับผมนี่มันจะได้เท่ากันนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำคัตเตอร์นะครับผมมา ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมด้านข้างนะครับผมตัดเข้าไปในลักษณะนี้นะครับผม ปึ๊บ สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับผม ปึ๊บนี่ให้เราตัดสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัดเข้าไปชึบ ชึบนี่ นี่นะครับผมให้เราตัดในลักษณะนี้นะครับผมทั้งสองอันนะครับเวลามาประกบกันนะครับผมปึ๊บ นี่มันก็จะมีรูแบบนี้นะครับผมสามารถใส่เชือกเข้าไปได้นะครับผมโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำไม้ไอติมมานะครับผมสีแดงนะครับผมให้เรามาวัดก่อนนะครับ วัดว่าความยาวของไม้ไอติมเรานะครับผมยาวเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บสิบเอ็ดเซนสองขีดนะครับผมสิบเอ็ดเซนสองขีดนะครับเราก็มาวัดครึ่งหนึ่งนะครับผม สิบเอ็ดเซนสองขีดก็จะอยู่ที่ห้าเซนครึ่งสองขีดนะครับผมนี่ ปึ๊บนี่ให้เราเล็งอยู่ตรงกลางนะครับผมให้เราทำสัญลักษณ์ไว้นี่เห็นไหม มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับผมให้เราเล็งตรงกลางนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรานำคัตเตอร์นะครับผมมาเจาะรูตรงกลางเหมือนกันเลยนะครับแต่เจาะรูเล็กๆเลยนะครับผมเจาะรูเล็กๆนะเดี๋ยวเราจะเอาไม้ลูกชิ้นนะครับผมเสียบเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับไม่ต้องเจาะรูใหญ่นะครับผมรูเล็กๆก็พอนะครับ นี่ให้เราเจาะในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็หมุนนะครับปึ๊บ พอทะลุนะครับผมให้เราเจาะพอทะลุพอนะครับ ปึ๊บนี่ นี่เราเจาะในลักษณะนี้นะครับผมเจาะให้อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับผมสองข้างต้องเท่ากันนะครับผมนี่แบบนี้เลยจากนั้นนะครับผมเราก็นำไม้ลูกชิ้นนะครับเราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับผมอันนี้เป็นรูเล็กๆนะครับเวลาเรายัดเข้าไปมันจะแน่นนะครับผมปึ๊บนี่เห็นไหมเริ่มแน่นแล้วนะครับผมเราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับดันเข้าไป ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผมนี่แน่นเลยนะครับเห็นไหมแข็งแรงเลยนะครับผมในลักษณะนี้นะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผม ตรงเหลี่ยมๆนะครับผมแหลมๆเราตัดออกได้เลยนะครับเอากรรไกรที่แข็งๆนะครับผมมันจะตัดได้นะหรือว่าใครเอาคัตเตอร์ตัดก็ได้นะครับผม ตัดออกได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเคตรงนี้เราก็แต่งให้มันสวยงามนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่โอเคครับผมใบพัดของเราก็ได้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาแต่งเว้าตรงไม้ลูกชิ้นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเชือกมาผูกตรงนี้นะครับผมมันจะได้ผูกได้แน่นนะครับการแต่งเว้านะครับผมเราก็ตัดเข้าไปเลยในลักษณะนี้นะครับผมตัดสองข้างนะแต่งให้มันเหมือนเป็นร่องนะครับผมแต่งให้มันเหมือนเป็นร่องเราจะได้มัดเชือกติดง่ายๆนะครับผมมันจะได้ติดอยู่นะครับ จะได้ติดแน่นๆปึ๊บ นี่เราก็แต่งในลักษณะนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่ แต่งให้รอบๆเลยนะครับผมแต่งเว้านี่ให้เราผ่าเข้าไปนิดเดียวนะครับผมนี่เห็นไหม มันจะเป็นเว้าในลักษณะนี้นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นเว้าในลักษณะนี้นะครับเวลาเราเชือกมาผูกมันจะผูกง่ายนะครับผมมันจะอยู่กับที่นะโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็นำเชือกมาเลยนะครับผมเชือกนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเอายาวๆมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยกะเอาทีหลังนะครับผมว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับผมนี่เอายาวๆมาก่อนเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตัด นี่ โอเค เชือกนะครับของพี่นนท์ใช้เป็นด้ายใหญ่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเชือกที่เส้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับผมหรือว่าใหญ่เท่าตัวกับอันนี้นะครับผมดีเลยนะครับผมมันจะได้แข็งแรงนะอันนี้ของพี่นนท์เล็กไปหน่อยนะครับผมอันนี้คือเล็กนะครับผมใช้ไม่ค่อยดีนะแต่ก็ใช้ได้นะครับผมโอเค โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็มามัดตรงร่องได้เลยนะครับผมนี่ตรงร่องที่เราทำมาร์กไว้นะครับผม เราก็มัดเข้าไปได้เลยนะครับ มัดเชือกก็มัดปกติเลยนะครับผมมัดเป็นเงื่อนตายนะครับผมหนึ่งทบนี่นะครับผมเห็นไหม ให้เราผูกในลักษณะนี้นะครับหนึ่งทบนี่แบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ผูกเข้าไปอีกหนึ่งทบนะครับผมนี่ก็คือการสอดเข้าแบบนี้นะครับผมสอดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดึงปุ๊บ นี่นะครับผม นี่ให้เราผูกในลักษณะนี้ให้ลงล็อกพอดีนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะแน่นเห็นไหม มันจะไม่รูดไปบนไปล่างนะครับผมเพราะว่ามันลงล็อกพอดีนะครับ โอเคพอเรามัดได้แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับปุ๊บนี่แบบนี้นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเอาปลายเชือกนะครับผมให้เราเอาปลายเชือกนะ นี่ให้เราเอาปลายเชือกนะครับผมสอดเข้าไปในรูฝาน้ำอัดลมนะครับผมปุ๊บนี่ฝาแรกนะครับผมสอดเข้าไปแล้วก็ดึงจนสุดเลยนะครับดึงให้สุดเลยนะครับปุ๊บ นี่พอถึงขั้นตอนนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเชือกมันอยู่ในฝาแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาไม้ลูกชิ้นนะครับสอดเข้าไปเลยปุ๊บ สอดเข้าไปมาอยู่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ดึงเชือก ออกมาปุ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับผมนี่ฝาของเราไปอยู่ข้างบนนี่เชือกเราค้ำอยู่นะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาอีกฝาหนึ่งนะครับผมก็สอดเข้าไปเลยนะครับผมสอดเข้าด้านนี้นะฝานี้นะครับผม สอดเข้าด้านนี้ปุ๊บ นี่จากนั้นนะครับผมเราก็ดึงเชือกมานะ ดึงเชือกมาอยู่ตรงร่องตรงรูนะครับผมที่เรามาร์กไว้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม ให้เราดึงเชือกมาอยู่ตรงนี้นะครับผมที่เราทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมไว้นะครับผมนี่ เห็นไหมเชือกมันก็จะออกมาได้นะครับผมปึ๊บ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็บีบติดประกบกันนะครับผมทั้งสองข้างนะขั้นตอนนี้มันจะลื่นๆหน่อยนะครับผม นี่ให้เราบีบในลักษณะนี้นะครับผมให้ติดประกบกันนะครับผมเสมอเสมอกันนะครับผมเท่ากันนะครับเชือกเราก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาเทปใสติดรอบๆนะครับผมเพื่อให้มันยึดติดกันนะครับโอเคเราก็นำเทปใสมาได้เลยนะครับผมปึ๊บ แล้วเราก็ติดตรงนี้เลยนะครับผมติดข้างละครึ่งนะครับผมติดฝาด้านบนครึ่งหนึ่งฝาด้านล่างครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยมันจะได้ยึดติดกันนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคครับผมพอมันติดกันได้แล้วเราก็จะติดง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะลื่นๆหน่อยนะครับผมเพราะฝาน้ำอัดลมมันลื่นนะครับปึ๊บ นี่ให้เราติดในลักษณะนี้เลยสองอันจะยึดติดกันนะครับผมโอเคให้เราติดให้รอบเลยนะครับมาถึงสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับผม ปึ๊บ เราก็ติดต่อได้เลยนะครับ ปึ๊บ ติดในลักษณะนี้เลยปึ๊บ นี่จนมาสุดตรงนี้นะครับผม พอสุดตรงนี้เราก็ตัดเทปใสออกนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ให้เราติดในลักษณะนี้นะครับผมวนรอบๆเลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็เอาเทปใสอันเล็กๆนะครับผมยาวๆติดด้านบนด้วยนะครับให้มันยึดติดกันสองอันปึ๊บ นี่ให้เราติดแบบนี้นะครับผมทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ ปึ๊บนี่เราติดในลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหม โอเคนะครับผมนี่เชือกของเราก็จะออกมาได้ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคครับผมนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่เชือกของเรานะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราจับตรงนี้นะครับผมหมุนเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมเชือกเชือกของเราก็จะหมุนเข้าไปด้วยนะครับผมนี่หมุนไปด้านไหนก็ได้นะครับผมด้านขวาด้านซ้ายได้หมดเลยนะครับนี่จากนั้นเราก็ลองดึงดูนะครับผมว่าเราต้องการเชือกประมาณไหนนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับนี่จากนั้นเราก็เราก็ดึงได้เลยนะครับ นี่มันก็จะหมุนแล้วนะครับผมนี่แล้วมันก็จะหมุนกลับไปนะครับดึงด้านซ้ายมันก็จะหมุนกลับด้านขวาดึงด้านขวามันก็จะหมุนกลับด้านซ้ายนะครับผมนี่เราก็จะดึงได้ตลอดนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับผมนี่แล้วเราก็กะเชือกเอาเลยนะครับผมว่าเราชอบประมาณไหนนะครับผมนี่มันก็จะหมุนสุดแค่นี้นะครับผมนี่พี่นนท์ก็จะกะเอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำที่ดึงนะครับผมมันจะได้ดึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมมันจะไม่ลื่นนะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำที่ดึงแบบนี้นะครับผมเวลาเราดึงแล้วเชือกมันกินมาจนสุดนะครับผมเชือกมันจะเข้าไปข้างในมันจะเอาออกมาลำบากนะครับผมนี่เราต้องทำที่ดึงด้วยนะครับ ที่ดึงนะครับผมเราก็ทำง่ายๆเลยนะครับผมนี่เราก็มาตัด ไม้ลูกชิ้นนะครับผมเล็กๆนะครับ นี่ตัดให้มันเล็กๆแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็มาทำสัญลักษณ์นะครับผมเว้านะเรามาทำเว้าเหมือนเดิมเลยนะครับผม เพื่อที่จะให้ผูกเชือกได้ง่ายๆนะครับผมมันจะติดอยู่แน่นนะครับ นี่เราก็ทำในลักษณะนี้เลยนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนตะกี้นะครับผม ปึ๊บ นี่เราก็ทำเว้าตรงกลางนะครับผมนี่แบบนี้จากนั้น เราก็เอาเชือกตรงปลายของเรานะครับผมมาผูกได้เลยนะครับเป็นตัวดึง ปึ๊บนี่เห็นไหมให้เรา นี่ให้เราผูกในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมผูกในตรงเว้านะครับผมมันก็จะแน่นนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับผมโอเคจากนั้นเราก็ตัดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใบพัด Helicopter ของเรานะครับผมของเล่นยุค เก้าสิบ นะครับผมสมัยก่อนพี่นนท์เล่นบ่อยมากนะครับผมตอนเด็กๆตอนเรียนประถมนะครับผมก็คุณครูให้ทำของประดิษฐ์ไปส่งพี่นนท์ก็ทำอันนี้นะครับผมก็ได้คะแนนเยอะเลยนะครับผมก็สามารถทำให้น้องเล่นได้นะครับผมให้หลานเล่นได้น้องๆหลานๆชอบแน่นอนนะครับผมโอเคนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมสองตัวนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ